สุขสบายดี FC ทุกท่านที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้าเนาะ มาแวะฮ้านยายเขียวลงมาตั้งแต่บ้านป้าดำ
สบายดีพ่อพี่น้อง ขายดิบขายดี ป้าดำจนเหื่อแตกเหื่อแตน
เออ เธอขายดิบขายดี
บ่ดี ดีเป็นยามพี่น้องเอ้ย
ขอให้เฮงๆ ขายดีตลอดไปเด้อป้าดำ
แม่น
ดีเป็นยาม เธอว่าคันมาแล้วก็เข้ามารัวๆ บ่
ผู้สองมาอยู่
คันบ่มาแล้วก็นั่งสิมเละมอยู่
ถ้ามางวดเดียวได้นี่ จักสิแม่นจักถ้วย หกบ่
มาเป็นสูตร
หกถ้วย
เขาชวนกันมาบ่เนาะเฮ้ย
หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย
ของมันช่วงเพล
แม่ใหญ่เขียวก็เฮ็ด อันนี้ก็ยังเฮ็ดผู้เดียว
ของมาช่วงเพลเนาะ โอ้ย คันขึ้นเมือเฮาก็บ่อยู่เฮิงแหละ ของเฮาเมือผู้เดียว เฮาก็บ่ลงมาจักเทื่อ เดซ่าไปไสล่ะ
เดซ่าเมือบ้าน
ซำพ่อน่ะ เดซ่าเพิ่นเมือบ้าน ผู้ซอยผู้หนึ่งบ่อยู่ ซำพ่อแหละ อึกกระทึก
อยู่ผู้เดียว เพิ่นบ่อยู่บ่ได้ ได้แม่ใหญ่เขียวนะ คันอยู่ผู้เดียวนะ
อึกกระทึกขึ้นแล้ว
อึกกระทึกขึ้นโลด โอ้ เพิ่นเป็นอะไรดอก เพิ่นย้านผีบ่ฮู้ว่าแนวใด
โรคขาดหมู่บ่ได้
ส่ำกันกับอาเต้
โอ้ย <laughs> อีหัว <laughs> ลูกค้ากำลังรออยู่ อยากได้แต่หมู่บ่ คันเฒ่ากว่านี้แฮงสิในแล้วนี่นะ คันเฒ่ากว่านี้นี่ย่านควักนำหลังเขาอยู่ไวๆ
เออ ย่านอยู่
ย่านเป็นอีแม่อยู่ อีแม่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งเว้า
หมู่บ่มาแวะ
อย่าฟ้าวไป เออ อย่าฟ้าวไป
อยากเว้าเนาะ
อยากเว้านำหมู่ อยากมีหมู่
แต่ว่าสุขภาพบ่แข็งแรงหั้นเด้
บ่ได้สู่ไปทางใด
แข็งแรงแล้วบ่ได้ไปทางใดเนาะ บ่ได้คบกับหมู่กับเพื่อน ว่าบ่อยากให้หมู่มาหลิ้นนำ ควักอยู่ไวๆ แล้ว แม่เฮา
แม่เฮา เราอยากได้หมู่ บรรยากาศดีดี ฮะกะแดดอยู่แต่ว่าสีลมๆ แดดอยู่แต่ว่าลมๆ อยู่ ป้า ตะไคร้แถวน่ะตายหมดเลย มันแดด โอ้ หมากแปบยังอยู่เนาะ หมากแปบแม่ใหญ่เขียวยังอยู่ ผู้สวนเพิ่น สวนผักเพิ่นเต็มอยู่ เบิ่งสิไปตรวจเบิ่งอัน ไปตรวจเบิ่งหมากม่วงเพิ่น เผื่อจะขอกินจักหน่อยเนาะ เบิดแล้วบ่ ป้า เบี้ยหมากพริก โอ้ย หมากม่วงอันนี้มันสุกแล้วบ่ หมากม่วงนี่เขียวนี่ ผู้สวนเพิ่นมีอยู่ด้านหลังอีก หลังบ้านข้างเบื้องผู้ ป้า มะเขือขื่น มะเขือขื่นแดงหุ่งอยู่ ไปเก็บเอาก่อนเด้อ เก็บเอามะเขือขื่นก่อนเด้อเนาะ คักไปเลย สิเก็บเอามะเขือและเก็บเอาผักหอมจักหน่อย หลังจากมาแต่ฮ้านแม่เขียวเนาะ มาฮอดเฮือนเพราะว่า จานผ่าน จานผ่าน พระเอกน้อย สบายดีเท่าหนึ่ง สบายดีเท่าหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง ตำข้าวปุ้น
มาพ้อพาขาวใหญ่ พาขาวยักษ์
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคนจ้า
สบายดีป่าลุง
กินข้าวกินตำนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน
หากินอาหาร กินเป็นอยู่บ่
ตำซั่วตำมั่ว
ผักนี่คือมางามแท้
คักอีหลีเฮ้ย หนานบักใหญ่หนึ่ง งามงามหลังเอ้ย
แล้วปลูกใส่กระถางบ่หรือปลูกใส่หยัง
ขี้ดินแหละ
ของแม่กระตากับบ่งามจักเทื่อ
มันก็พอดีนะ
ผู้นั้นกินข้าวเจ้าเด้ <laughs> มันบ่เข้ากัน เพิ่นกินกับนี่นะ น้ำต้มนะ ผัดกะปอม ผัดเผ็ดกะปอม
กะมุมกะมุมบ่
เออ อาหารมันบ่เข้ากันเด้ ข้าวเจ้ากับอันนี้
กินข้างใช่บ่
เพิ่นอยากกินข้าวเหนียว มาจกข้าวเหนียว มันเหนียว
เหนียวหั่นแหละข้าว
เหนียวเลย เหนียว โง่กินข้าวเจ้า
เหนียวใส่แล้วข้าว อ่ะ นะ
ผู้นี้ก็ค้างออดๆ อยู่ โอ้ย
เขา
มาผู้ใดค้าง
มาเด้อป้าเมาเอ้ย
ผู้ใดค้างมาเบิ่งดู
กินข้าวที่ข้างยังอันน่ะ
มาเบิ่งนำกันดูผู้ใดค้างอันนี้นั่น ผู้ใดค้างหือ ลูกชายไผหือ ลูกชายไผ
ไปนั่งเตียงขาป่ะ
เออ
นั่งใกล้ๆลูก
ยิ้มแม่
อันนี้มันกินเหมือนเป็นยัง
ไผ
นี่
น้องเนตร
นักมาก
น้องดิว
กินข้าวผัด
น้องดิว
โอ้ย
ดิวดิวดิว พากันไปปากซองหรือเปล่า ฮะ
อีน้ำไปจ้า ให้อีน้ำมา เอาบ่วงนะลูก สดลูก
โอ้ย อยากได้บ่ายเลย หิวข้าวเฮาก็ได้
เอ้า มึงก็
เอาอีหยังอะน่ะ กินข้าวแล้วจังกินลูก
ท้องบ่อยากดี บ่อยากให้กินมันเผ็ดแฮง มาทำท้องบ่ดีนี่นะ กินนี่ก็พอ
เอากินกับอันนี้ กินหยังก็ กินข้าวผัดกะเพรา
พอมามาเจ้ย
อ้าว ไปปากซองกับไผ
นี่เจ้า
รถจักรบ่
เออ เดี๋ยวบ่จัก บ่จักกัน บ่จักอีกนะ
เสียงป้า เสียงดีดดีด เฮาตัดเลย
เส้นดีดบ่
ดีดผักอะไร
มาจากของคืนนี่รถมันไปโกปิ่น ไปเช้าตอนนั้นคืนก่อนจะส่งหน้านี่
โอ้ย
เพิ่นไปอัน ไปของแล้วไปเห็น
ไปสี่หาให้
บ่ได้ผ่า เออ หัวไก่ตัวนี้
ปิ้งไงท้องปัง
งาน ถ่วงอยู่ได้บ่ได้
พอผ่ามันชุกแล้วแหละ น้ำบกสามน้ำ
มาทำคือ
ขนาดเลือด
กินข้าวนำกันตอนบ่ายแซ่บๆ ป้าปล่อยลม
โอ้ย
เท่าหนึ่ง
ปล่อยก็ปล่อยโพด ปล่อยก็ปล่อยโพดเลย
เอาน้อง นี่ อุ้มน้องไปใช้แหละนะ อุ้มเมือบ่
บ่ ให้มันนั่งขาในเตียงนี่
บ่เห็นนะ
ไปแล้ว
แม่นเก่าแล้วคนนั่งขาในเฮือนผู้ใด ไปเลย เอิ้นมีแล้ว นั่งขาสองคนเอิ้นมาเด้อ
เอาคลิปนี้เนาะ ป้าเมาสิกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเนาะ ชมยาวเติบแล้วเนาะ ตั้งแต่ฮ้านยายเขียวแล้วก็มาต่ออยู่เฮือน ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี มันน้ำลายแตกอยู่จวกๆ อยู่